บทที่ 5 มหาสมัยสูตร เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยปุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อตโข จตุนัน สุทาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุวิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกัมมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อตโขตา เทวตาเสยถาปินามะ ภะละวาปุริโสสัมมัชชิตังวา พาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังธัมมิเชยะ เอวเมวะสุทธาวาสเสสุ เทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิ มหาสมโยปะวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอะคะตัมหะอะอิมังธัมมสมยังภคิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ อัตตภิกขโวสมาทะหังสุจิตตัง อัตโนอุชุ กะมะกังสุ สารถีวะเนตา นิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปัตติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริหัง อินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติ สุทาวิมลาจักขุ มตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิ ปะหายะ มะนุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขะเว ทัสสสุ โลกะธาตุสุ เทวะตานิสันปะติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะ มัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมา เยวะ เทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมา เยวะ เทวตาสันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสามิติ เอวัง ภันเต เต ภิกขุ ภะคะวันโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกะสามิ ยะถะภุมมา ตะทัสสิตาเยสิตา หิริคัพภะกัง ปะหิ ตา สะมาหิตา ปุถู สีหาวะสะสินา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทา วิปัสสันนะมะนาวิลา วิโยปัญจะสะเต ยะตวา วะเนกาปิละ วัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานัง ทัสสนัง อะเปเกสะตะมัคคะขุง สหัสสัง อะถะสัตตลิงสัตตัง เอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อะเปเกนันตะมัคคะขุง ทิสาสัพพาภุลา อะหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตโต อัมมันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายะอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโวเยโวหัง กิตตยิสามิ คิลาหิ อนุปะปุปปะโส กัตถะ สัตตสหัสสาวยักขาหุมมากาปิละ วัฏฐวา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทัสสหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายักขานานัตตะวัณณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสสะละโสรสะสหัสสายักขานานัตตะวัณณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวัณณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาคะหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังวิโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติกุมพิโลราชาคะหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะพิสังราชาทะตะรัตโถปัสสสติคันทัพพานังอภิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหันพลาทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโตตัปปะสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโออินทนามามหันพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉมัจจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโออินทนามามหันพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตะรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหันพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทะตะรัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังปัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันละละมานาสังสุวะเมกาปิละวัฏฐเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทธามายากุเวนทุเวนทุวิรูจะวิรุตโตสหจันทโนกามเสโทจะกุมโน Nighaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake. ยังจ้า Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. คลิปถัดไปบทที่ 6 ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร